สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มมันม่วง จะมานำเสนอเรื่อง สถาบันการศึกษาไปรับชมกันได้เลยครับ
วันนี้จะอธิบายสถาบันการศึกษาคืออะไร กลุ่มหรือระบบที่มีหน้าที่เพื่อ อบรมถ่ายทอดความรู้และปลูก ฝังค่า
วันนี้จะมาอธิบายใน เรื่องความสำคัญของสถาบันการศึกษา เตรียมเยาวชนให้พร้อมเป็นพลเมืองที่ดี พัฒนาคนให้มีความรู้ความสามารถ สร้างระเบียบวินัยและคุณธรรม ขอบคุณครับ
วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องบทบาทหน้าที่ของสถาบันการศึกษา สร้างโอกาส สร้างและความเท่าเทียมส่งเสริมชีวิตทักษะชีวิตถ่ายทอดความรู้ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับหัวข้อ องค์กรหรือบุคคลที่มีตำแหน่งทางสังคม นักเรียนนักศึกษา ผู้อำนวยการ คณะผู้บริหาร คณะครูอาจารย์ โรงเรียน มหาวิทยาลัยครับ
วันนี้ผมจะมานำเสนอในหัวข้อ มาตรฐานของสถาบันการศึกษา มาตรฐานของสถาบันการศึกษาจะมี การปฏิบัติตามกฎระเบียบ การเคารพต่อครูบาอาจารย์ และการตรงต่อเวลา และการแต่งกายที่เรียบร้อย ครับ
จะมาอธิบายเรื่อง นักเรียนมีหน้าที่หรือส่วนเกี่ยวข้องอย่างไร มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นนักเรียนศึกษา ในสถาบันครับ